สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านครับ เข้าสู่แนวทางการวิเคราะห์กราฟของระบบเทรดโจรสลัดครับนะวันนี้ก็วันพุธที่ 24 ครับ วันนี้ก็มีข่าวนะวันนี้มีข่าวนะครับ วันนี้มีข่าว ในส่วนของทิศทางของ Time Frame Day ครับเมื่อวานนี้เจอนะครับข่าวด้วยแนวรับด้วยเนาะถ้ามองตามเทคนิคก็เป็นเรื่องปกติครับที่กราฟจะลงมาพักที่กราฟจะขึ้นไปพักตัวนะ เพราะว่าติดแนวรับนะครับ แนวรับไหน นี่เลยโซน demand ตรงนี้ครับ สุดยอดแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเป็นโครงสร้างราคาของการกลับตัวตั้งแต่เดิมนะ มีความหมายครับนะในกรณีที่เป็นแท่งเทียนธรรมดานะหรือที่เป็น pattern เนี่ยนะครับ แนวรับแนวต้านหรือ demand supply เนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีนัยยะนะครับ มีความหมายอยู่นะเรื่องของโครงสร้างราคาครับ ในส่วนทิศทางของ Time Frame Day มีแนวต้านเดิมครับอยู่ตรงนี้นะแนวต้านเดิมครับอยู่ที่ประมาณ 1983 ครับ ถ้าไม่สามารถยืนสูงกว่านี้ได้วันนี้ครับ รอจับสัญญาณ sell อย่างเดียวนะครับผมรวยแน่นอนนะ ต่อไปไปดู Time Frame H4 ครับ แนวต้านนี้ครับ นี่ 1983 ครับ อีกหนึ่งแนวต้านครับผม 1991 ครับ 1990 ตรงนี้ครับ มี 2 แนวต้านครับ แค่นี้แหละ Time Frame H4 มีแค่นี้แหละ กราฟทองคำมีแค่นี้แหละวันนี้นะ ต่อไปดู Time Frame H1 ครับ ในส่วนของ Time Frame H1 ครับ ขึ้นมาเจอต้านเดิมละนะ ขึ้นมาเจอต้านเดิมละ เราก็รอดูครับว่าจะยืนเหนือต้านเดิมได้ไหมนะครับ มันมีอยู่ 2 กรณีครับ กรณีที่ 1 ก็คือ ลงมาตั้งแต่ต้าน 1 ครับ กรณีที่ 2 คือขึ้นไปหาต้านที่ 2 ครับแล้วค่อยลงครับ แต่จังหวะที่กราฟจะเบรกต้าน 1 ขึ้นไปหาต้าน 2 อันนี้ก็ต้องดูกันครับว่าสามารถทำกำไรได้ไหมนะในส่วนของกราฟทองคำครับ เพราะว่ามีแนวรับย่อยอยู่ที่ราคา 1977 เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่ากราฟทองคำครับ ช่วงเวลาไหนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำ PA sell นะต่ำกว่า 1977 ครับ ยังคงมอง buy เพื่อไปต่อเสมอๆแบบนี้ครับนะแบบนี้เนาะโอเคร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับ แล้วเดี๋ยวผมแคปหน้าจอให้ใครที่ติดตามขอให้รวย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 ครับผม สวัสดีครับ